เคยคิดนะว่าจะไปฉีดแก้มหรือว่าไปทำโบท็อกซ์ดี แต่หลายคนก็บอกว่าอย่าไปทำเลย เพราะว่าเราทำงานกลางแสงไฟมันอาจจะละลายได้ นี่เลย NISITSERUM เซรั่มตัวนี้เป็นตอบโจทย์ได้ดีมากๆก็คือเกี่ยวกับร่องแก้มที่ลึกหรือว่ารอยตีนกาเหนียงที่เคยหย่อนยานเนี่ย เพียงแค่เราเอาเจ้าเซรั่มตัวนี้แต่งแต้มลงไปตรงจุดที่บกพร่องไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มรอยตีนกา หรือว่าเหนียงที่หย่อนคล้อย เพียงแค่เราแต่งแต้มลงไปแล้วก็ ทาลงไปเลย หลังจากที่ทาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราดูฉ่ำวาวฉ่ำน้ำมาก แล้วก็ทำให้รอยริ้วรอยต่างๆ นานาเนี่ยมันดูตื้นเขินขึ้น จุดกระด่างดำดูเลือนลางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ตึงดูแบบว่ากระชับมากจิ้มลงไปมันก็เด้งดึงเด้งดึง คือเลิศมากๆ แล้วก็มีคนบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กจัง เราก็ตอบไปว่านี่เลย NISITSERUM เซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้กาลเวลามาทำลายผิวหน้าของคุณนะครับ